3 มุ้งลวดยอดนิยมปี 2021 แบบทั้งปี มีฟังก์ชันไหนบ้างไปดูกัน สวัสดีครับ ผมปั๊กสุภกิจจากมุ้งลวด VR-PRO นะครับ วันนี้นะเราจะมาดูกันว่า 3 ฟังก์ชันมุ้งลวดยอดนิยมปี 2021 แบบทั้งปีมีฟังก์ชันไหนบ้างนะครับ เริ่มต้นกันเลยครับ อันดับ 3 ครับเฟรมมุ้งลวด UPVC ครับ อันดับ 3 นี่ไม่น่าแปลกใจครับ เนื่องจากว่าในปัจจุบันนะครับ วงกบประตูหน้าต่างนะครับ ส่วนใหญ่ในโครงการหมู่บ้านตอนนี้เลือกที่จะมาใช้วงกบที่ทำมาจาก UPVC นะครับ ดังนั้นนะครับทำให้ลูกค้าเองนะครับ มีความต้องการเฟรมมุ้งลวดที่เป็น UPVC นะครับ เพื่อให้เกิดความกลมกลืนกับตัววงกบนะครับ อันดับ 2 ครับ มุ้งลวดจีบครับ ในปัจจุบันนะครับมีคนให้ความสำคัญกับเรื่องความสวยงามค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเองเนี่ยผมว่าสื่อต่างๆเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับ จะทำให้เราเห็นว่าวิธีการแต่งบ้าน วิธีการ เลือกใช้มุ้งลวดแบบไหนที่จะทำให้บ้านดูสวยงามขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยมุ้งจีบนะครับเลยได้รับความนิยมเป็นอันดับที่2นะครับปัจจุบันนะครับ มาถึงอันดับ1ครับ อันดับ 1 คือมุ้งลวดไร้เส้นคาดกลางนะครับ SM 1.5 นะครับ เจ้ามุ้งลวดประเภทนี้นะครับ ตอบโจทย์ได้ในเรื่องของทั้งความแข็งแรงนะครับ แล้วก็ความสวยงามนะครับ อายุการใช้งานค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความสวยงามเนี่ยเนื่องจากว่ามุ้งลวดประเภทนี้เนี่ยถูกออกแบบมาให้ไม่ต้องใส่เส้นคาดกลางนะครับทำให้เวลาเรามองออกไปเนี่ยครับรู้สึกโล่งตานะครับ ไม่มีเส้นคาดให้เกะกะสายตานะครับ ประกอบกับปัจจุบันนะครับ เจ้าตัวมุ้งลวดบานเลื่อนไร้เส้นคาดเนี่ยครับ เรายังมีตัวมือจับฝังบานเลื่อนนะครับ ซึ่งถูกออกแบบมาเป็นพิเศษนะครับทำให้มีความสวยงามนะครับ แล้วก็การใช้งานที่สะดวกนะครับ สำหรับปีนี้นะครับเป็นที่น่าเสียดายนิดนึงครับ มีมุ้งลวดฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ที่หลุดจากอันดับ1ใน 3 ออกไปนะครับ นั่นก็คือ มุ้งลวดกันจิ้งจกนะครับ Gecko Protection นะครับ แต่ไม่เป็นไรครับ สำหรับมุ้งลวด Gecko Protection นะครับ ยังไงก็ยังเป็นขวัญใจของใครหลาย ๆ คนนะครับ แต่อย่าคิดว่าเป็นผู้หญิงนะครับ มุ้งลวด Gecko Protection เนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยผู้ชายนะครับเลือกใช้มากกว่าผู้หญิงนะครับ ในความเป็นจริงนะครับ จบไปนะครับสำหรับ3อันดับมุ้งลวดปี 2021 นะครับ ทีนี้ในส่วนของปี 2022 นะครับ ช่วงกลางปีนะครับ เราจะมาอัปเดตดูกันอีกทีนะครับว่ามุ้งลวดประเภทไหนนะครับ ที่จะได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับ ถ้าคุณมีคำถามนะครับ หรือว่าคำแนะนำต้องการให้เราทำคลิปนะครับ เพื่อไขข้อข้องใจเกี่ยวกับมุ้งลวดนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่กำลังสนใจในเรื่องราวของมุ้งลวดนะครับ สามารถติดตามความรู้และสาระดีๆ ได้จากมุ้งลวด VR-PRO นะครับ ผ่านทาง Facebook และ YouTube Channel นะครับ VR-PRO เรื่องมุ้งลวดยกให้เรา ขอบคุณครับ